เมื่อก่อนเราปกติทั่วไปนะสามัญชนคนทั่วไป ยังมีอารมณ์โกรธนะโกรธโมโหนะ นี่แสดงว่าเรายังไม่มีพระธรรมนะ เราดูคนขี้โกรธโมโหอาฆาตพยาบาทนี่ แสดงพวกนี้ยังไม่มีพระธรรม หรือมี รู้พูดได้แต่ว่าในใจในอารมณ์ นะ ถ้าได้ปฏิบัติอารมณ์โกรธโลภหลงออกนะก็จะเริ่มมีธรรมะนะนี่ เริ่มมีธรรมะในใจ นะ เราถ้าคนมีพระธรรมเราอยู่ใกล้เขาก็ไม่โกรธไม่โมโหนะ ไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่แค้นเราด้วยนะ ไม่คอยที่จะ อะไรเขาเรียกไม่คอยที่จะทำร้ายทำลาย นะคนอื่นนะคนที่มีพระธรรมเนี่ยนะ อยู่ในใจเนี่ย นะใจมันก็จะบริสุทธิ์ขึ้นบริสุทธิ์จากอารมณ์นะ นี่พระธรรมเบื้องต้นนะคนทั่วไปนะ ถ้าคนอย่างผู้ปฏิบัติลึกซึ้งนะปฏิบัติให้จิตใจบริสุทธิ์นะ อาฆาตพยาบาทแค้นนะเริ่ม กิเลสตัณหา นะตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็นนี่ค่อยๆเบาลงอีกนะ นี่ถ้ามีพระธรรมนะจากที่เราอ่านมานะ แต่อ่านมาแล้วรู้ แต่ว่าการปฏิบัติความเป็นจริงในความรู้สึกเนี่ยเขาเรียก ต้องฝึกฝนใจฝึกฝนอารมณ์ฝึกฝนความรู้สึก นะเราก็จะดูในใจของเราแบบนี้แหละว่าเรามีไหมธรรมะในใจเนี่ย นะถ้าเรามีธรรมะในใจ เราก็จะสะอาดบริสุทธิ์นะเริ่มเห็น พระสงฆ์ นะหรือเริ่มเห็นคนมีศีลมีธรรมนะ คนที่มีศีลมีธรรมแบบนี้ ชีวิตจะดี นะ ชีวิตจะไม่ค่อยพลาด นะการงานที่ทำก็จะดี มีศีล เครื่องป้องกันนะ อย่างปกติที่เขาบอกศีลห้า คืออย่าไปเบียดเบียนคนอื่นนั่นแหละนะสัตว์ก็ดี เขารักชีวิตเราก็รักชีวิตของเราพยายามอย่าไปทำร้ายเขา ถ้าเราเข้าใจว่า ต่างคนต่างก็รักชีวิตนะสัตว์มันก็รักชีวิตมันก็บอกเราไม่ได้ นะการที่เราไปขโมยของคนอื่นของเขาเขาก็รักของเราเราก็รัก นะเราก็พยายามงดนะ ถ้าทำได้ก็ดีนะทำไม่ได้ก็ ดีไปตามทำได้นั่นแหละนะ ปิดลูกปิดเมียคนอื่นนะ ถ้าทำได้ก็ดีกับชีวิตนะ นะ เรื่องโกหกอีกนะ นี่การที่เราใช้ชีวิตนะอย่าง มีสิ่งแบบนี้ นะในตัวในใจในความอยู่ความเป็นของเราเนี่ย ไม่ ไม่ขี้เมามากเกินไปนะ เดี๋ยว นะเมามากเกินไปก็ไม่ดีนะ ไม่โกหก ไม่หลอกลวงคนอื่นถ้าเรามีอย่างนี้ได้นะชีวิตของเรา กับคนที่เขาไม่มีแบบนี้นะต่างกันเลย นะ ระหว่างสองคนคนหนึ่ง ประพฤติแบบไม่ต้องสนอะไรเลย กับอีกคนหนึ่งประพฤติแบบระวังตัวไม่โกหก ไม่อะไรไม่ไม่ทำร้าย นะแล้วก็ไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่แค้นเนี่ย ถ้าสองคนนี้ใช้ชีวิต เดินคนละอย่างกันนี้จะเห็นชีวิตของแต่ละคนต่างกันดังเห็นได้ชัด นี่แค่เบื้องต้นนะ ถ้าคนที่เขามีความเจริญรุ่งเรืองเพราะเขามี ศีลมีคุณธรรมประจำใจมากขึ้น เนี่ยธรรมะมันวิเศษคุ้มครอง ตัวเราเพราะว่าเราประพฤติปฏิบัติอยู่ใน สิ่งที่ดีที่งามที่ควรนะ มันก็จะทำให้การงานหน้าที่ชีวิตของเรา มีแต่คนเชื่อถือ นะคนไม่โกหกนี่มีแต่เชื่อถือ โกหกได้สองสามครั้งวันหลังเขาก็รู้มันก็ไม่มีใครเชื่อ อันนี้แค่ทำเบื้องต้นนะ ถ้าเราเข้าใจทำลึกๆนะทำของนักปฏิบัตินักชำระจิตใจ นะเรื่องของความรู้สึกอารมณ์เหล่านี้ ที่เรามอง เราปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะให้รู้แล้วก็เรียกว่าปฏิบัติแล้วก็ทำไม่ได้ ได้ทั้งใจด้วยแล้วก็การปฏิบัติตัว จริงๆเกิดมาจริงๆชีวิตของคน ที่มีคุณธรรมมีศีลมีธรรมประจำใจ หมายถึงทำอยู่ ทุกวันทำอยู่บ่อยๆทำอยู่เป็นประจำ ทำอยู่เป็นชีวิต นะ ก็จะมีความสุขความเจริญเห็นได้ชัด ยิ่งมีคุณธรรมมากขึ้นเท่าไหร่ มี ความไม่โลภมีรู้จักแบ่งปันรู้จักให้ นะ คนที่เขาเคยช่วยเหลือเราวันหนึ่ง นะเราไม่เคยลืมคุณ อันนี้คุณยิ่งมีคุณธรรมสูงๆนะ แต่บางคน อยู่กันด้วยผลประโยชน์เกื้อกูลกันด้วยผลประโยชน์นะมีให้กันก็โอเคอยู่กันได้ต่างคนต่างให้ อันนี้อีกระดับหนึ่งดีแต่แบบระดับนี้ก็มี แต่อีกดีอีกระดับหนึ่งนะ ที่มันขึ้นเหนือไปอีกนะ เขา รู้สึก คุณคนรู้สึกผู้มีพระคุณนะถึงจากไปแล้วก็ยังไม่เคยลืมคนมีพระคุณ อันนี้ ถ้ามันลึกเข้าไปอีกนะก็บอกแล้วธรรมะยิ่งลึก ยิ่งต้อง ถ้าเราไม่เห็นธรรมระดับลึกๆเราจะไม่รู้จัก ใจตัวเราเลย และเราจะไม่รู้จัก จิตใจมากมายนะ เมื่อเรารู้จักธรรมะลึกๆซึ้งๆเราก็จะเห็นพระ จะเห็นพระในใจ นะพระที่แท้จริง เมื่อมีธรรม เต็มที่ ก็จะเป็นพระเมื่อเป็นพระก็จะเห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นได้ก็เพราะมีธรรมอันบริสุทธิ์หมายถึงจิตใจบริสุทธิ์ ไม่มีอารมณ์โกรธอาฆาตพยาบาทไม่มีแค้นไม่มีถืออะไรโทษ ทั้งนั้นนะความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า เพราะมีธรรม ถ้าใครมีธรรมคนนั้นก็สามารถเป็นพระ แต่ระดับธรรมอันลึกซึ้ง ต้องรู้ได้เฉพาะตนรู้ว่าตัวเราสละมากน้อยขนาดไหน ไม่ต้องมีใครบอก นะคน หรือจิตที่เขาประพฤติปฏิบัติ เข้าถึงผู้เสียสละของตัวเองเขาจะเห็นผู้สละเหมือนกัน นะ เมื่อเราเรียนก็ไปมากๆเรียนจนเป็นผู้ละ ละกิเลสทั้งปวง ละกามละตัณหาความอยากมีอยากเป็น อยากเป็น ไม่อยากเป็น ทั้งๆที่บอกไม่อยากเป็นแต่มันก็ยังเป็น นะความรู้สึกที่ในตรงนั้นมันยัง มองเห็นด้วย ธรรมะ มองเห็นด้วยจิตใจนะ เพราะ จิตใจเราก็ต้องผ่านไปแต่ละขั้นนะการไม่โกรธเนี่ยเราจะรู้เลยคน เราไม่เคยโกรธคน เราจะรู้สึกอย่างไร นะกับคนที่เขาเคยโกรธคนเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร มีการกระทำมี พลังงานจิตเป็นอย่างไร นะความรู้สึก สัมผัส นะ พลังงานของใจ นะ พลังงานของการกระทำเวลามัน ให้เรารู้สึกได้ นะ เห็นไหม คนดีเขามี ทุกคนเป็นคนดีแต่ดีต่างกัน ดีต่างระดับของธรรมะ นะ ใคร ยิ่งปฏิบัติมองดูตัวเราเป็นเราเมื่อไหร่นะ เห็นเราเห็นความ รู้สึก เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ เราจะมอง ความรู้สึกของตัวเองได้ที่มันอยู่ในใจของเรานั่นแหละนะ เราก็จะมองความรู้สึกในใจของเราเอง ที่บอกว่ามองเห็นธรรมในธรรมของตัวเอง ดูใจดูความรู้สึกเวลามันคิด นะ ก็จะเห็น ถึงไม่พูดมาเราก็จะเห็น เห็นจากความรู้สึก เกิดขึ้นแบบร้อนเย็น ร้อนใจเย็นใจ นะ เพราะว่าเราปฏิบัติ กาย และก็กายที่มันอยู่ในกายก็คือกายที่เป็นใจนะ เพราะกายที่เป็นใจมันสามารถทำให้กายภายนอก กระทำงานได้เหมือนกันนะ แต่ใจมันวุ่นใจมันสับสนมันก็ บอกไอ้กายเดินไปหาตรงนั้นเดินไปหาตรงนี้ใจมันเริ่ม อยากไปก่อน ถ้าเราระงับมันไม่ได้ นะ เราก็บอกไอ้ใจไอ้กายไปนะใจมันสั่งแล้ว ถ้าเราระงับใจไม่ได้เนี่ย เออแต่อดทนก่อนอย่าไปตามตามใจนะ เรื่องนี้อย่าเพิ่งทำตามใจก่อน ฝืนมันก่อนฝืนใจนะ อย่าทำตามใจบางสิ่งบางอย่างอย่าไปเป็นตามใจนะ ตามอารมณ์ นี่แหละคือการฝึกธรรมะ ก็พิจารณาสิ่งที่จะทำตามใจเนี่ย มันทำแล้วมันเป็นอย่างไรบ้าง นะ หรือทำแล้วตามใจที่มันสับสนวุ่นวาย เราฝึกมันได้ไหมฝึกใจเนี่ยฝึกภายในนะ ถ้าเราฝึกมันได้ เราก็รู้สึกว่า เราได้ดัด ดัดใจดัดนิสัยที่ไม่เคยดัดดัดอารมณ์ที่ไม่เคย ที่ไม่เคย จัดการกับมันเมื่อก่อนปล่อยไปตามอารมณ์ปล่อยตามใจถ้าใจมันร้อนมันก็จะไปละ เมื่อไป ใจมันไปเราก็ไปเลย ขึ้นรถไปนะ เดินออกไปนะ นี่เรียกตามใจ แต่เรามานั่ง ดูปฏิบัติใจนะ เออ มันจะไปไหนเนาะ ไปแล้วมันจะอย่างไรเนาะ เราต้องพิจารณาก่อนที่จะตามใจเนาะ เมื่อเราฝึกมันฝึกใจให้มันอยู่ในความควบคุมของเราได้ โดยการพิจารณาให้เป็นเหตุเป็นผลให้เป็นทางที่ดีที่ควรแล้ว ค่อยทำลงนะ เมื่อเราทำได้ใจเราก็สงบ นะ จิตเราก็จะสามารถ อยู่ในความควบคุมของเราได้ นะ เมื่อก่อน เราไม่ได้ฝึก นะ เรารู้อย่างเดียวทำตามใจแล้วมันสบาย ไม่มีใครมาขัดเราเลย ตามตามอารมณ์แล้วมันตามมันก็สบายนะ แต่พอทำแล้วผลที่เกิดขึ้นนะ นะ ตามตามอารมณ์ผลที่เกิดขึ้นมันดีหรือเปล่านะ มันก็เป็นผลแล้ว เราก็ได้รู้ได้เห็นว่าทำตามอารมณ์ตามใจเนี่ย ผลมันเกิดไม่ดีเลย ทำให้ชีวิตเราทำให้ เราต้องเสียเวลานะ ทีนี้เราก็รู้แล้ว ได้สติได้พิจารณาต่อไปจะไม่ทำตามใจ นะ เบรกใจของเรา หยุดใจของเรา ทำในทางที่มันมันดีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็เห็นได้โดย นะลงมือทำที่บอกเป็นมรรคมรรคพอลงมือทำได้ผลงาน ผลงานให้เราเห็นเลย เห็นด้วยตาด้วย เมื่อก่อนเรา ฝึกใจอยู่ข้างในนู่นนะ ไม่มีใครเห็นเราหรอกนะ แต่พอเราฝึกใจได้แล้วเรามา พิจารณาว่าใจมันจะทำอะไร กายเราจะทำไหมนะ เมื่อพิจารณาแล้วมันทำได้ ลงมือทำด้วยกาย นะ เมื่อลงมือทำด้วยกายแล้วมันก็จะได้ผลดี เกิดมา ทำให้สิ่งที่ออกมาเป็นงานดีนะ เป็นมรรคเป็นผลที่ดีนะ มรรคคือการกระทำทั้งกายทั้งใจนะ วาจาพร้อมกันนะ โดยการพิจารณาแล้วนะ เกิดเป็นผลให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะ นั่นคือธรรมะ นะ เราสวดกันทุกวันทำวัดเช้าวัดเย็นบูชาพระรัตนตรัยเนี่ย ไม่ใช่แค่ท่องว่า ทำตาม แต่เราไม่รู้ว่าทำตามอย่างไร อะไรคือธรรมะ นะ วันนี้ก็เลยบางคนก็รู้แล้วนะ แต่วันนี้ก็จะรู้ทบทวนความจำนะ เพื่อ บางทีอาจจะลืมนะ เราสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็น บูชาพระรัตนตรัยนะ บูชาแล้วต้องทำตาม ทำตามอย่างไร บางคนธรรมะ นั่นคือข้อธรรมะที่เราต้องปฏิบัตินะ ให้อภัยคน นะ ไม่วุ่นวายนะ ไม่พูดโกหก ไม่ด่า ไม่ว่า นั่นคือธรรมะ นะ ถ้าเราเป็นคนมีธรรมะ ปฏิบัติแบบอยู่แบบคนมีธรรมะเนี่ย มัน มันเย็น มันเบาสบายนะ น่าอยู่ด้วย น่าคบด้วย แต่ถ้าคนที่ไม่มีธรรมะนะ ชอบว่าคนอื่น ชอบว่าคนอื่น ชอบอะไรที่ไม่ดีก็ ว่าให้เขาเสียหาย โกรธแล้วก็ทำ อาฆาตพยาบาทนะ เวลาโกรธแล้วก็ ไปเที่ยว ทำร้ายนะ บางคนเห็นไหม บางคนถึงกับ ทำมากกว่าเยอะแยะมากมาย อันนั้นคือคนไม่มีธรรมะ นะ คนที่ไม่มีหัวใจเป็นธรรมะ นะ ถึงเราจะสวดมนต์ทุกวันแต่เราไม่เคย เข้าใจมันนะ หรือเข้าใจแต่เราทำไม่ได้ให้เป็นคนใจไม่โกรธเนี่ย ใจเป็นผู้ให้อภัยมีสงสารคนอื่นเมตตาคนอื่น ถ้าทำไม่ได้สวดทุกวันก็ ก็ไม่มีธรรมะในใจอีกนะ ได้แต่ต้องนะ ได้แต่อ่าน นะ ได้แต่จำ แต่ไม่ได้ทำนะ ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ ไม่ได้ทำอย่างคน ให้อภัยได้นะ นะ สงสารคนอื่น เมตตาคนอื่น อย่าเอาแต่ ตัวเองเป็นใหญ่ เอาแต่ความสบายของตัวเองเป็นใหญ่ นะ ธรรมะมัน มันนี่เรื่องธรรมะหยาบๆนะ ธรรมะที่ ที่ทุกคนเห็นแล้วจะรู้ว่าตัวเองมีธรรมะหรือเปล่านะ ในใจเนี่ย ถ้าเรามีธรรมะอย่างนี้ใจเราก็ไม่ร้อน ใจเราก็ไม่วุ่นวาย นะ เพราะ เราจะทำอะไรเราคิดก่อน นะ ใจมันคิด สมองมันคิด ใจมันเป็น เราก็พิจารณา นะ แล้วค่อยทำ นะ ต้องคิดนะ คนเราไม่ใช่ไม่คิด ต้องคิด คิดแล้วมันดีไหม สิ่งที่คิด คิดแล้วมันจะทำแล้วทำแล้วมันดีไหม ก็ต้องพิจารณา นะ พอพิจารณาแล้วก็เกิดปัญญา ปัญญาก็เห็นว่ามันดีกับไม่ดี เราก็ทำในสิ่งที่มันดี เพื่อส่งผลมาหาตัวเรา นะ ก็เป็นปัญญาขึ้น นะ ทำในสิ่งดีๆก็เป็นปัญญาเกิดขึ้นกับตัวเรา นะ นั่นใจเราเริ่มบริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆ นะ อะไรอีก นะ อย่างนักบวชนี่มีเยอะนะ กิเลสตัณหานี่ก็ต้องไม่ให้มีอีกนะ ในจิตในใจ เห็นไหมมีมีมากขึ้น เป็นผู้ให้โอกาสคนอื่น ไม่สามารถ ที่จะนะ ใจแคบอีกนะต้องให้โอกาสนะให้โอกาสคนอื่น ให้เขา ได้เข้าใจในในธรรมะในข้อปฏิบัติในความรู้สึกนะจิตก็จะจะเบาขึ้นจะสบายขึ้นนะ นั่นแหละมีมีธรรมะขึ้นนะ และสุดท้ายไม่ ในใจที่มีห่วงนะ ก็ต้องเอาออกอีกนะ นี่ธรรมะมันเริ่ม ทำให้ใจเรา บริสุทธิ์นะเมื่อก่อนเราอารมณ์เราเอาออกได้นะไม่รู้ได้จริงไม่ได้จริงเราก็ดูมัน นะว่ามันมันโกรธไหมกับคนในใจเราเนี่ยมีอยู่หรือเปล่าเราก็ดูใจเราเองรู้เอง นะ เมื่อรู้แล้วก็ จะทำยังไง ทำได้แบบนี้ก็มีห่วงอีกนะ มีห่วงก็ต้องอย่าให้ใจมันห่วงอีกนะ เนี่ย คำว่าบริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆนะ เราห่วงอะไร จะทำอย่างไรไม่ให้ใจห่วง ความห่วง นะมันเป็นอะไรเขาเรียกนะเป็นโซ่ร้อยใจ นะเป็นบ่วงบาดรัดจิตรัดใจภายในนู่นนะ บ่วงหรือบ่วงปฏิจจสมุปบาทนี่แหละบ่วงบาทที่ร้อยใจนะ อะไรที่มันห่วงอยู่ในใจนี่ ก็ต้องทำให้มัน บริสุทธิ์ขึ้นไปอีก ยิ่งยากขึ้นไปอีกไม่ นะแล้วเราจะรู้สึกว่าในใจมันว่าง มันมันเบา เบาจากอารมณ์โกรธโลภหลง เบาจากห่วง นะนั่งเนี่ยมานั่ง ปฏิบัติอยู่ให้มันเมื่อ ใจมันไม่มีห่วงเบาสบายมันก็รู้สึกว่ามันมีความสุข นะทุกคนที่ทุกข์ทุกข์เพราะห่วง ห่วงนู่นห่วงนี่ ห่วงมากมายที่พอคิดแล้วมันมันน่าห่วง แต่ถ้าปล่อยห่วงได้ สักระยะหนึ่งเวลาเรามานั่งเนี่ย รู้สึกว่าใจเราเบานะ เราเป็นอิสระมาเลย นะได้แค่ เสี้ยววินาทีนะ หนึ่งวินาทีก็ยังดี สองวินาทีก็ยังดี แค่เรารู้สึกว่ามันมัน ไม่มีอะไรต้องห่วง มันเบาเป็นอิสระของมันอยู่ แล้วก็จะรู้สึก ความเป็นสุขจะเกิดขึ้น